ตื่นขึ้นมาครับ เห็นตั้งแต่แม่บ้านเพิ่นต้มน้ำไว้ถ่าพี่น้อง นี่คือหม้อที่สอง หม้อที่สอง หม้อแรกเพิ่นเอาเข้าไปอาบแล้วติ เห็นแต่น้ำดังโจกโจกในห้องน้ำ แสดงว่าเพิ่นเอาหม้อแรกไปอาบแล้วครับ ต้มแล้วกะเทใส่ถังขาวไปตักน้ำกินในห้องน้ำใส่อาบ แต่ว่าแมวน้อยตัวนี้ครับ คือสิหนาวแฮงแท้บุ แม่มันกับป้ามันไปตากแดดอยู่หนทางครับ แต่ว่าอีน้องขันเงินเนี่ย มาผิงไฟที่นี่ หนาวหลายเสร็จแล้ว ไฟสิลนขนนี่ล่ะ โอ้ย ลนขน ปานลนขนหนูเด้ สิบอกให้ เอา ไหม้ มันสิไหม้ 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 ออกมาแล้ว ออกมา มา ไป มันบ่ฮู้ว่าไฟสิไหม้ขนเด้พี่น้อง ไฟสิไหม้ขนวะ เอามา ไป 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 อย่าไปหันหางใส่แม่ สิเป็นแมวหางกุ่นตั๊ว โอ้ เอามา เออ เออ เอา เออ ผิงสั่นละ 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 อย่าไปหันหางไปทางพู้นหนึ่งว่ะ บ่ทันได้ฮู้เรื่องนี่พี่น้อง มันบ่รู้เด้ว่าไฟสิไหม้หาง เดี๋ยวได้ไปตลาดกัน เดี๋ยวสิซื้อนั่นให้ เดี๋ยวสิซื้อเสื้อกันหนาวให้ เบิ่ง เบิ่ง เสื้อกันหนาวแมวไว้ทางไหนมันเนาะ เสื้อกันหนาวแมวคุณสอยฝากมาให้ ก็ไปแจกซุมเพิ่นมีแมวหมดครับพี่น้อง เอาไปมาเลยหมดใส่ แต่ว่าแม่มัน อีนางถุงเงินกับป้ามันอีนางถุงทอง เคยใส่อยู่ครับ แต่ว่ามันขาดแล้ว <laughs> ถูไฟใส่จะน้อยกันไปหาอาบน้ำกันพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ บักลาแม่ เข้าบ้านนี่ เร็ว มึงสิเข้ามาบ่ เข้ามาบ้านนี่ เร็ว เข้าบ้าน เข้ามา เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้าเดี๋ยวนี้ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ไป เข้าบ้าน มึงสิเข้า ไม่ เข้าบ้าน ห้ามออกไปไกลกว่านี้ อยู่หน้าบ้านได้ เทใส่ถังขาวแล้วพี่น้อง เอาเข้ามาห้องน้ำ ฮ้อนคัก สิตักน้ำเย็นเทียนได้บ่ทีนี้ เทียนตื่ม เอ้ย ลำบากจั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ มันบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นคือเพิ่น ต้องอาบแบบโบราณครับ 3-4 ปีแล้ว บ่ได้ไปจัดคอนเสิร์ต แต่กี้ก็ได้อาบน้ำร้อนอยู่ บ่แม่นได้อาบน้ำอุ่นอยู่ครับ ในช่วงหน้าหนาวครับ ไปพักอยู่รีสอร์ทโรงแรม แต่ว่าเฮือนเจ้าของ มันไม่มีครับ มันไม่มี <laughs> เอามือจุ่มไปจั่งซี้นี่ ว่าอุ่นๆ อยู่จริงนะครับ บัดเทใส่ของนี่ ห้วย ดิ้นตายบ่ได้ มันฮ้อน ต้องค่อยๆ เทครับ ว่ามันพอดีบ่ อาบน้ำก่อนพี่น้อง บัดทีนี้ อาบน้ำก่อน บ่ได้ถ่ายตอนอาบเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิแก้ผ้าอาบ <laughs> มาหัวแต่สั่งแต่สิว่าเด้อเนาะ ลางคน เพิ่นได้หยังกินเช้าพี่น้อง ได้หยังกินงาย ผักกองอยู่เลยตัวนี้ ส้มผักอีก ลาบปลาอีก โอ้ย มากินหลายคาบติดกันเถอะเนาะ มื้อคืนก็กิน มื้อนี้สิมากินลาบปลาอีก บ่กินดอกพี่น้อง หาแนวอื่นกินก่อน พี่น้องครับ ปิดท้ายคลิปด้วยการกินน้ำฮ้อนครับ น้ำฮ้อนมีประโยชน์นะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นน้ำฮ้อนต้มใส่ชาครับ ชาคุณแม่ประไพพันธ์เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่ฮ่องกง หลายห่อครับ กินบ่หมดดอก กินอีก 3 ปีก็บ่หมดนะครับ เพราะว่ามันต้มทีละอันน้อยๆ หนึ่ง <coughs> ทีละมัดน้อยๆ ห่อน้อยๆ ว่าง่ายซะ กินป้องกันโรคภัยพี่น้องครับ กินน้ำฮ้อนจักหน่อย ได้กินมื้อละแก้วก็ยังดี ผู้ใดบ่เคยกินกะกินได้พี่น้องเด้อครับ กินเพื่อสุขภาพ ป้องกันโรคภัยครับ ฆ่าเชื้อฆ่าหยัง อาบน้ำก็อาบได้ถังเดียวแค่นั้นแหละพี่น้องครับ ธรรมดาละอาจารย์คมเป็นคนที่อาบน้ำหลายเติบอยู่ อาบพอให้เขาเจ้าว่าอาบก็เอาละ เฮ็ดจั่งใดครับ สมัยก่อนพ่อแม่เฮากะอยู่ไฟครับ คลอดลูกออกลูกกะให้นอนขางไฟนะครับ ต้มน้ำร้อนอาบนะครับ พี่น้องครับ มดลูกสิได้เข้าอู่ไว แต่ซุมื้อนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องครับ คลอดลูกบ่ต้องเข้าไฟ <laughs> คลอดนำหมอแล้วเลยจบ แต่ว่ามดลูกก็เข้าอู่ไวคือเก่าเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุมคนครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมี ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย